เห็นไหมครับ ไม่ถึง 10 นาทีเราก็สามารถตั้งร้านได้แล้วนะครับ ตั้งร้านยังไงก็คือ เราเอาเหล็กจากข้างบนเนี่ย มาเสียบที่เสานี่เท่านั้นเอง มีทั้งหมดเนี่ยเสียบทั้งหมดได้6ราวด้วยกันนะครับราวที่ 1 ก็อยู่มุมนั้นนะครับ แล้วก็เสานี้ราวที่ 2ราวที่ 3ราวที่ 4ราวที่ 5ราวที่ 6 แล้วยังมีราวที่ เชื่อมกันเป็นราวที่ 7 อีกนะแขวนได้เห็นไหมครับ มีทั้งหมด 7 ราวด้วยกัน มีข้างบนอีกราวหนึ่งราวที่8นะฮะแขวนเสื้อผ้าได้อีก มี 8 ราวด้วยกัน นะครับเราสามารถตั้งหุ่นได้ ตั้งหุ่นโชว์ได้ เวลาตั้งร้านก็พอตั้งราวเสร็จปุ๊บก็แขวนเลยครับ แขวนทุกอันเลยครับนะครับ มีความแข็งแรงพอนะครับ แขวนได้ประมาณ 50 ตัวได้นะครับ ต่ออัน เราสามารถที่จะทำกิ่งได้อีกแทนที่จะเป็นตัวล็อกอย่างนี้นะฮะ เรามีตัวกิ่งออกมา กิ่งออกมาได้ทั้ง3อันนะครับ อันหนึ่งก็ได้สัก10 ตัวนะครับแขวนได้อีก 30 ตัว ทั้งหมดรวมๆเนี่ยนะฮะ300-400 ตัวนะครับ สบายๆเลยครับ อยู่ที่พื้นที่ตลาดนัดที่ท่านไปขายนะครับ ว่าเขาให้เปิดด้านซ้าย เปิดด้านขวาหรือเปิดด้านหลังนะครับ ท่านก็ไปปรับเอาตามพื้นที่นะครับ แต่ถ้าร้านไหนที่มันมีพื้นที่เยอะๆท่านก็จะเอา6ขาเลยก็ได้ท่านก็ไปทำเพิ่มเอานะครับ แต่ที่บริษัทเราให้แค่4ขานะครับ บอกกับตัวล็อกนะครับ อันนี้เนี่ยเหมาะสมมากในการทำร้านค้าเคลื่อนที่นะครับ mobile shop โดยเฉพาะขายเสื้อผ้าเนี่ยเราดีไซน์ออกมาโดยนวัตกรรมที่ร่วมกับทางร้านคุณไก่ช่วยกันออกแบบนะครับ เราความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก แล้วเราก็มาออกแบบดีไซน์ให้มันเข้ากับรถของเรานะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าสะดวกสบายนะทำงานง่าย ประหยัดเวลา 10 นาที ตั้งร้านได้แล้ว ถ้าท่านไม่มีรถคันนี้ไม่มีสมาร์ตี้130นะฮะไม่มีรถ mobile shop ของซูโมต้าแล้วเนี่ยท่านใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับกว่าท่านจะตั้งร้านเสร็จ แล้วกว่าจะเก็บก็อีกชั่วโมง2ชั่วโมงอีก นะครับ แล้วกว่าจะขนไปที่รถอีกโอ้โห หลายชั่วโมงเลยครับ แต่นี่แค่10 นาทีท่านก็สามารถที่จะตั้งร้านได้แล้ว นะครับ ถ้าจะให้เร็วก็มีผู้ช่วยคนหนึ่งยิ่งเร็วนะครับ จอดรถเสร็จกางเลยกางปีกนี่ก็กางง่าย แค่ปลดล็อกตรงกลางเนี่ย แล้วก็ดันออกมา แล้วก็เอาล็อกเอาตัวตะขอเนี่ยใส่เข้าไปให้มันกางเป็นปีกนกเพื่อที่จะมีชื่อร้านของท่านนะฮะอย่างนี้นี่คือชื่อร้านของคุณไก่นะครับ เสร็จปุ๊บท่านก็เอาเหล็กที่อยู่ในตรงกลางเนี่ยเอามาเสียบตรงเนี้ยเสียบครบหมด6มุมก็จบแล้ว แล้วก็เอาเสื้อมาแขวนแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรยากเลยครับ อันนี้คือนวัตกรรมของซูโมต้าที่เราคิดค้น ร่วมกับร้านคุณไก่เนี่ย เพื่อประโยชน์ของพ่อค้าแม่ขายในตลาดนัด เกิดความสะดวกสบายกลับบ้านก็เร็วไม่ต้องไปกลับดึกนะครับ แล้วก็ขายก็ไวนะครับ ทีนี้ก็ทำให้ร้านค้าดูแปลกแปลกตาน่าสนใจ ลูกค้าก็จะเข้าร้าน เอ๊ะร้านนี้แปลกดีเป็นรถสีขาวสวยดีสะอาดดี ก็จะเข้าร้านมากกว่าเดิมเป็น2เท่า3เท่า แทนที่จะตั้งเป็นตลาดนัดเอาแผงมาตั้งเนี่ย อันนั้นคือโบราณแล้วครับ ปัจจุบันนี้ก็ใช้รถ mobile shop ของซูโมต้าทั้งนั้นเลยครับ สะดวกสบายยิ่งโควิดเนี่ยอย่าใช้เวลาเยอะนะครับ ลูกค้าก็ช็อปเร็วแล้วก็ขายเร็ว เงินก็เข้ากระเป๋าเร็วเนี่ยกระเป๋าเนี่ยตุงๆเลยใช่ไหมฮะก็เพราะอย่างนี้แหละครับ ทันสมัยแบบนี้ โควิด ยุคโควิด แบบนี้ต้องใช้รถ mobile shop ของซูโมต้าอย่างเดียวนะครับ แล้วรับรองว่า SME รวยปังๆแน่นอนครับ